วัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่อง เฟรช Gaming นะครับ วันนี้ก็ผมมีแผนว่าจะไปฟาร์มเวลจนถึง อ่า ว่าเจ็ดสิบนะครับผม เฮ้ย ไฮ ไฮกาย ก็วันนี้เราก็จะไปสุ่มผลก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะสุ่มได้หรือไม่ ก็เอ่อ สุ่มกันนะ มาดูกันจะได้ผลอะไร สุ่มไปเลย โอ้ ผลสไป ผมเก็บไว้นะครับ W คุ้มเหรอ ไหนว่าคุ้มมันสินะ ผมจำได้มันจะมีผลเกิดแถวๆนี้นะ สำหรับใครที่เข้ามาเล่นใหม่ผมจะบอกนะ จุดผลเกิดก็จะมีแถวๆนั้นนะครับแถวนั้น เราก็จะไปฟาร์มกันนะครับผม ไปกันเลย ตัดภาพไปตอนที่ผมไปถึงเกาะที่ผมจะต้องฟาร์มนะ ก็เอ่อขอแคปรูปก่อนแป๊บนึงนะครับ อืม อ่าแคปเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ จะไปเกาะ เกาะนั่นนะ ตัดภาพไปเลยครับผม ก็ตอนนี้ก็ได้มาถึงเกาะนี้แล้วนะครับ ผมก็จะไปฟาร์มนะครับ ผมก็ว่าผมจะฟาร์มมาฆ่าตัวนะ ผมจะให้ผลน้ำแข็งนะ ผมไปดูมาเมื่อกี้ผลฟินิกซ์ขายแล้วก็ ผลเอ่อ แสงครับ ดีมากๆ อืม ผมก็จะฟาร์มนะครับไปจนถึงเวลเจ็ดสิบเลย ก็คืออัปเดตใหม่นี้ก็จะฟาร์มยากกว่าเดิมนะครับ เอ่อผมไม่รู้นะครับว่าต่อไปผมจะเล่นอะไร โอ้ เอาละพอถึงเวลเก้าสิบห้าปุ๊บ ผมก็จะฆ่าบาร์กี้นะครับ หรือว่าชื่อใน quest มันชื่อว่า บ๊อบบี้นะครับ ไม่ใช่บ๊อบบี้นี่แหละ น่าจะอีกสอง quest นะครับถึงจะเสร็จ งั้นผมขอฟาร์มตรงนี้เลยแล้วกัน ไกลดี แถมไม่เดินไกลด้วย ก่อนต่อไปนี่ผมไม่รู้นะครับว่าต้องใช้เวลเท่าไหร่ อืม คลิปนี้อาจจะฟาร์มเวลไปเยอะเลยก็ได้ครับ ดูเน็ต ผมก็ใช้เน็ตแม่ผมนะครับ ก็ไม่ได้แค่แรงเงินนะครับ เฮ้ยกล่องฟ้า เก็บนะ ได้เงินเยอะได้สองพันเลยเนี่ย ที่กล่องทอง กล่องทองก็ได้เยอะหน่อยนะครับหกร้อย อืม เป็นเพื่อน คือมันได้ไม่ค่อยเยอะตัดไปตอนผมเวลห้าสิบห้า อ๋อนะครับนี่น่าจะเป็น quest สุดท้ายแล้วล่ะครับ ผมก็อยากจะให้ คลิปนี้แตะสักหนึ่งร้อยวิว เพราะว่า คลิปที่ผมลงไปก่อนหน้านี้มันแค่สามสิบสองวิว ซึ่งผมก็ ไม่รู้ ผมอาจจะลงไวเกินไปก็ได้ วันนึงก็อาจจะทำสองคลิปไม่งั้นก็หนึ่งคลิปนะครับ เอาละคนสุดท้าย แล้วก็ไปตีบ๊อบบี้ เย้ไปตีบ๊อบบี้กัน ถ้ามันยังไม่โดนฆ่านะครับ แกเตรียมใจตายไว้แล้วสินะไอ้บ๊อบบี้ ไอ้ตลกหน้าเกลือ อุ้ยบังอาจทำข้าเออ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 ตาย จะต้องตาย ข้าจะไม่ยอมแพ้ แล้วทำไมมันไม่มีปุ่มวิ่งจะได้ปุ่มเนี่ย เพราะว่าพอผมฆ่าบ๊อบบี้ตัวนี้ได้ผมต้องไปเปลี่ยนชุด ผมจะไม่ใช้ skill นะครับ ผมตีธรรมดาแต่ผมตาย อู้เย่ผมฆ่ามันได้แล้ว เย่ แล้วก็เปลี่ยนเซิร์ฟกันนะครับ ก็ผมย้ายเซิร์ฟแล้วนะครับ มาเซิร์ฟนี้ก็อาจจะไม่ bug ถึงนี่เลย ผมก็จะไปฟาร์มต่อนะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง ผมไม่รู้นะว่าเกาะต่อไปผมต้องไปเกาะไหน เข้ามาเลยตัวโดน อืมจบ ผู้ชมก็ได้ปุยเย่กันรัวๆเลยนะครับ อืม ผมว่านะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย เด้งมาทำไม อืมจะค้างเลย ค้างเลย ค้างเลย โอ้แล้วฟาร์มยาก อืม ผมไม่ค่อยอยากจะใช้ skill ตกนะ เพราะมัน มันตีมอนแล้วมอนมันพุ่งไปอะครับผม เฮ้ยบ๊อบบี้เกิดด้วย ผมจะฆ่าบ๊อบบี้นะ เออ ที่ผมฆ่าก็ไม่ใช่อะไร มันได้ เอช พี เยอะครับ ตูม แล้วผมก็แค้นมันเลยที่มันฆ่าผมไปตั้งสองรอบ ก็นะ โนมันมุดลงมาตีโน เออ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 กูตาย มันรังแกผม มันต้องโดนบ๊อบบี้ฆ่าตาย ผมจะไปแจ้งกับมันด้วย มาเข้ามาเลยบ๊อบบี้ ไม่กลัวแก เย้ บ๊อบบี้ก็ได้ตายหาไปแล้วนะครับ ก็เกาะต่อไปนะครับ เกาะนุ่น ไปเลยนะครับผม ก็ตัดไปตอนที่ผมถึงเกาะนั้นนะครับ ไปกัน ก็อ่าที่จริงผมมาถึงเกาะนี้นานแล้วล่ะครับ ผมผมไม่ได้เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะแล้วผมก็เกิดเกาะที่มาถึงนี้ นี่ครับ ผมตั้งใจฟาร์มมากอย่าลืมกดไลค์ และดูให้เกิน หนึ่งร้อยวิว อุ๊ยเกือบไปกด quest ใหม่ ถ้าดูถึงอ่าเอาเป็น ห้าสิบวิวขึ้นก่อนผมถึงจะทำคลิปต่อไป โอเคนะ ไปตามนี้ตามนี้ครับโอเคครับผม ผมก็ จะไม่มีการตัดอะไรมาก ตัดแค่หน้าปก ปึ๊บปึ๊บ อืม แต่แต่แต่ ก็นี่ พอผมอัพอันนี้ถึงร้อยแล้วผมก็จะ ทำการ เปลี่ยนมาอัพผล ผมจะไม่อัพเลือดเพราะผมไม่รู้ว่าเลือดนั้น ช่วยผมอะไรได้ หรือว่าผมจะใช้ผล ผม ผมซื้อมาผมใช้พวกของของเปลี่ยน จากการ อ่าเรียนย้ายเรียนไปเลย การแบบไม่ใช้ อี เอฟ พี คูณสองมันก็ยากอยู่นะครับผม แต่ก็ไม่ได้ยากมาก
เจ้าเนี่ยของข้าวอีหยังใช่
ก็กลับมานะครับเมื่อกี้มันกดกด ถ้าผู้ชมให้ผมใช้ผลอะไรก็จะ ผม อยากจะลองเปลี่ยนไปเล่นแบบโอ อะไรพวกนี้บ้างนะครับ อืม ผมว่าผมจะ ฟาร์ม ฟาร์มต่อ ตู้ จนกว่าจะถึงเวลเจ็ดสิบ คลิปหน้าผมว่าผมจะไปถึงเวลหนึ่งร้อยเลย เราอยากเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งคลิปหน้า ผมเพิ่มสองเวลเลย ก็จะอัพผลนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับที่เปิดกราฟิกได้ไม่เยอะนะ เพราะผมก็ค่อนข้างแหลกนะครับ โทรศัพท์ก็ไม่ได้ดีมากนะ แล้วก็อินเทอร์เน็ตใหม่ถ้าเป็นแต่ก่อนผมก็เปิดได้อยู่นะครับกราฟิกสุด แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้แล้วอะครับ มันแหลก ช่างเถอะ ดีมากเลย ผมรออ่าตัวนี้เกิดนะผมจะฟาร์มต่อ โอเคเกิดมาแล้ว จะไล่ฟันทำมันเลย อืม ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้ม ตัวนึงอยู่ไหน นี่ไงอีกตัวหนึ่งครับผม ตัวสุดท้ายเย้เวลเจ็ดสิบแล้ว ก็ เจอกันคลิปหน้านะครับ อยากให้ทุกคนกดไลค์แล้วก็ดูเยอะๆนะ เรียกเพื่อนมาดูด้วยก็ได้นะครับ ช่องผมก็ไม่ได้ดังมาก ผมอยากให้ถึงหนึ่งพัน สามร้อย subscribe ก็ ขอลาก่อนแค่เท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย แล้วสรุปสิ่งนี้มันคืออะไรครับ นี่พิมพ์บอกผมด้วยนะครับ ผมไม่รู้จริงๆ กด